สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซาลาเปานะคะ อันนี้เราทำไส้นะคะ ก็คือถั่วดำนะคะ เอาไปปั่นนะคะ ปั่นจนมันอ๋ออันดับแรกนะคะ ต้มถั่วดำให้สุกก่อน จนนิ่มนะคะ นิ่มเสร็จแล้วเราเอามาปั่นในเครื่องปั่นนะคะ ตอนนี้เราเอามาใส่น้ำตาลแล้วก็เอามาทำอะไร เอามาผัดนะคะ ผัดน้ำตาลอีกครั้งหนึ่ง
กวนไหม
กวน เอากวน โอเค
ไม่แป้งสาลี
เอ่อ แล้วเราก็ทำแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี อันนี้เป็นซาลาเปาที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ลูกต้องทำให้กลมๆหน่อยอะ หรือไม่ก็ทำเป็นวงรี
มันทำไก่ บอกให้ใส่ยีสต์
อ๋อ ใส่ยีสต์ด้วยนะคะ
ใส่ยีสต์
เวลาทำเป็นวงรีหรือไม่ก็กลมๆต้องเลือกไซส์ หรือทำเป็นรูปหัวใจ
ใส่นี่ก่อนไหม แม่
เอามาดู เราก็จะใส่นี่นะคะ แป้ง เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ ใส่ยีสต์นะคะ แล้วก็รอจนแป้งฟูผสมก่อน แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่เมื่อเรารอกี่นาทีคะ
สิบนาที
รอสิบนาที และหลังจากนั้นเราก็เอาไปสตีมนะคะ ไป ไปนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะได้ซาลาเปาที่อร่อย